คืนนี้ ออกนอกบ้านอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เมื่อคืนนะครับเกือบน็อกนะครับกินน้ำแต่บ้าน กินข้าวเสร็จแล้วก็ กินลูกส้มโอ้โหแน่นหน้าอกเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวบวชนะครับแต่ลุกขึ้นไปกินนุ่มหนึ่งกลองนะครับก็อยู่ได้วันนี้วันหนึ่งแล้วนะครับก็วันนี้มาโยเต กระบี่นะครับมาโยกระบี่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ โยเตเอานางเดี๋ยวก็เดินเดินเดินทางกลับแล้วครับอยู่บ้านก็สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็วันนี้มาแก้บวชเต อ่าลาด จางนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เตรียม กล้องไว้พร้อมมาแล้วนะครับตั้ง หลกแตงข้าวยำ อ่ากล้วยน้ำ อ่าหลอดช่องนะครับ เอฟ ซี พร้อมหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวหกโมง สามสิบห้าเดี๋ยวเรามาแก้บวชพร้อมกันนะครับ ไป นี่แก้บวชนอกพื้นที่แล้วครับ เอฟ ซี นี่ นุ่ม เจอแล้วนะครับแตงกล้วย มีพร้อมเลยวันนี้นี่ครับนี่อันนี้ข้าวยำ ข้าวยำเดี๋ยวมาเช้าข้าวยำนะครับเดี๋ยวมากินพร้อมๆกันแก้บวชหกโมง สามาครับ เอฟ ซี หกโมงสามาเดี๋ยวเรามาแก้บวชพร้อมกันลูกแตงก็พร้อมแล้วนะครับใจเย็นหน่อยแล้วก็เราจองครับ เอฟ ซี ไม่เยอะนะครับมาคืนนัก มาคืนกินนักจนเกือบน็อกเลยนะครับ เอฟ ซี โอเคแต่คืนนี้เบาๆเลยครับ ฮะ เจ้าทำแกงก่อน เจ้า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 ก็ยำก่อน ต้มปังมาเลย ต้มปังมาเลยนี่ เจ้าก็ยำเจ้าก็ยำ หลดจองต้องแก้ว อืมเกือบหมดเลยนะ หมดแล้วนะโอ้หมดเลยเชื่อเลยดีดี ท่านนั้นแต่ว่าเรานะเดี๋ยวเว้นไว้ทำทำไม่ได้เปล่านะ อ่าเปล่าทำไม่ตังเรียบร้อยเลยโอ้ยนี่นี่ดวงดวงอย่างดีดวงอย่างดีครับได้ได้กินหลดจอง ได้กินหลดจองแกบวชช่องแก้วนะครับช่องแก้วอืมนี่ครับ โอ้โหหมดเลยหมดตั้งเลยนะครับของผีก็อืมหมดเลย นี่ครับแบบนี้ครับอืมแหล่นี่ มันวิวเลยเลือดน้ำตาลน้ำตาลเลือดแต่ว่านะ ตาลเลือด หมดเลย กับปลอมแล้ว แตงกับปลอมแล้วครับพี่โอ้โหแตง กล้วย